สวัสดีครับอ่า พบกับช่องช่างเดี่ยวนะครับ ตอนนี้เที่ยงธรรมเราก็มาแล้วครับ ประมาณสี่โมงครับ ขึ้นปูนหน้าแรกเสร็จก็จะทำกับข้าวแล้วครับ ต่อไปนี่ครับ นะ
งานงานงานถนัดของเขา
อ่าตอนนี้ ฉาบนะครับครับ ช่างเดี่ยวก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากทำประปาเสร็จเรียบร้อยก็เข้ามา ถ่ายคลิปนะครับ ขี้จะหาวอยู่นี่นะครับเฮ้ย ธรรมดาแล้วคนเนาะ มันสีด นี่ครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นช่างคิวครับสวรรณเขต คำจาสวรรณเขตนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ อืม ทางนี้ก็อัสดง
ลำซิ่ง
นะครับนี่ อัสดงขึ้นแพงคู่นี้เลยมันบอก
ครับ
ข้างหน้านี่ก็ขึ้นมันบอก
ขึ้นครับ
เออ
เอาหันไปแล้วข้างในนี่มีนี่
เมื่อนี้มันแล้วเนาะที่ได้ปูกระเบื้องเลยมันบอก
ครับ มา ช่างคน
อืม
ช่างคนไม่ธรรมดาเลยช่างเบื้องผม
อืมอืม เนาะ ห้องนี้แล้วมันบอกมือนี้นะ
แล้ว
ฮะ
แล้ว
แล้วมันบอก
ครับ
มามาถามอีกช่างนึงครับ ช่างครับ ห้องนี้นี่แล้วบ่ครับมือนี้
เดี๋ยวลงหน้าก็จะค้ำอยู่แล้ว
ห้องนี้ฮะแมันบอก
ครับ
เขาบอกให้แล้วก็แล้ว
หนึ่ง สอง สาม
แต่ยังบ่จะคักแล้วเท่านั้นนะ
สี่ ห้าเพลงครับ มาถามช่างอีกผู้หนึงนะครับ ช่างครับ อัน ช่างครับ
มันอยากแล้วเท่านั้น
ข้างในนี่แล้วอยู่บ่ครับ
มันกำลังมันนี่แล้วยันมันบ่ให้ครับ
ฮะ
มันยันกำลังมันบ่ให้แล้ว
ห้องน้อยนี่ได้
ครับใจจะอยากให้แล้วละแต่กำลังมันสิบ่ให้
ให้แล้ว
ก็ค่อยเฮ็ดไปนี่ละ
อืม พัด
ตามกำลังของเฮา
โอ
ครับ
้
อย่าฝืนธรรมชาติ
ผมก็งง นะผมก็เลยถามมันนะครับ
ครับ
ตอนแรกสิเมื่อน้ำผมอยู่บ่ครับ
แล้ว
ใช้เปลืองแล้วงูน่ะเนาะ
เมื่อ
ฮะ
ปลานี่
เมื่อคือเก่าแล้วครับ
เมื่อคือเก่าเนาะอื
ใช้เทื่อละสองปลา
ม
หมูปลา
ขอบคุณหลายๆครับผมบ่มีรถยังยากจน
อืม
ได้อาศัยไปอาศัยมา
ได้ข่าวว่าจะไปซื้อสดนั่นหลังปีใหม่นี่ มันเป็นรุ่นใดครับ
ครับ
ใช้เปลืองปลาใช้งูเทื่อละสองโตเด้อปลาเด้อ
บ่แม่นละ
อืม
อย่าไปฟังข่าวครับโอ้
เจ้าเว้าน้ำข่อยเมื่อวานนี่นะ
ข่าวข่าวเว้าข่าวเว้าฟังแต่ข่าว
อืม
หาอยู่
ข่าวเว้า
หาอยู่คนหา
เอาคนที่จริงมันกัดคนละแพงพอดีได้นี่ อีกคนนึงไปใส่เนาะ ฮะ
ทางในครับ
รับเป็นบ้าบ่ละคือออกไปข้างนอกพอดี เอาหัว เว้าเรื่องราวแล้วหัวคิกคักคิกคักรวดเจ้า
มันอยู่หลายคนมันบ่ได้ได้ป่ามันโควิดนะมันอึดอัด
อ๋อมันแออัด โควิด ต้องระยะห่างเนาะ
ไว้ระยะห่างมันบอกการฉาบปูนก็ต้องไว้ระยะห่างอย่างน้อยต้องสามเมตร
อื ม อืมลุงเล่านะเนาะ มื้ออื่นนี่มาแต่จะโมงมื้ออื่นนี่
มื่นนี่บอกครับมื่นอย่าคลองเด้อครับเด้อป่าเด้อ
คิด มือคิดนะ
หึ
คิดคิดธุระเอา
มื่นเลยอย่าคลองติดธุระครับ
หยุดบ่
ครับ
อ๋ออันผม เฮ็ดเรื่องล่าให้เลยนะครับบ่ต้องมาเด้อครับ
ครับ
อยากไปทางใดก็ไปรถผมบอกแล้วครับ บอกให้แล้ว มันนักผมนะผมก็เลยบอกให้ซะ
แจ้งเพิ่นก่อนเลยบ่เพิ่นยังบ่ได้เข้า
ผมแจ้งให้เลยครับบ่ต้องไปแจ้งเองดอกวันนี้นะ
อืม
อืม
ครับ
แม่น
ขอบคุณหลายๆ
ผมก็เว้า อันคุณหนูนา
มาตั้งแต่เมื่อเด้อครับพี่
คุณหนูนาเอ้ยมื้ออื่นนั่นเที่ยงธรรมบ่ได้มาครับ เออเพิ่นไปธุระ จบข่าวเลยครับสบายใจบ่
ครับสบายใจ
อันมื้ออื่นมีมีมีแผนสิไปไส
มื่นบ่
ครับ
ผมปลูกมะขยิน
อันคำแม่นว่าผมสิจ้างห้าร้อยนี่ไปนำผมนี่ไปอยู่บ่
ทั่วหลอกลวง
ครับไปอยู่
หึ
ไป
ไป ไปถ่ายคลิปถ่ายหยังนี่แล้วครับ ค่าแรงนี่สิพ่ออยู่บ่หรือไหนๆถือโพดบ่หรือไหน
ครับบ่ถูกบ่แพงละสำนี้ล่ะบ้านเฮา
บ้านเฮาเนาะกันเองแม่นบ่
ครับกันเอง
อืม กับข้าวกับน้ำเด้
ก็เอาแก่มันยังสิเลี้ยงดอก ค่าแรงมันถูกก็ได้
อืม อัน ให้เลี้ยงกับข้าวอีก
ครับ
อ๋อคือในหนังไปถ่ายหนังเนาะกับข้าวกองทงกองค่ายแม่นบ่ อ๋อ
น้อย
สำคัญเจ้าของว่ามันดัง <laughs> ว่าเนี่ย เขาแม่นดังกว่านี้เด้สิไหนๆเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงนี่
ครับ
บ่แม่นสิไปแต่เปี้ยงแรกพู้นบ่
คนว่า เพลงอยู่สักเพลงสักใดคนว่า
มันโอ้ยมันเดี๋ยวนี้มันหลายช่องได้เดี๋ยวนี้นะเขากันถ่ายเพิ่น
เอาไปหาลายเก็บมือสิ
ห่วยไปใหญ่แน่อัน
มาเลย
คือบ่เห็นสะคืนนี้
จะไปซื้อเพลงตามอย่างเดียวเลย
อยู่ไสครับ
คลิปเจ้า
คลิปหยัง
ลองเพลงบ่ขึ้นเลย
บ่ขึ้นแม่นบ่เพราะว่ามันติดเหลืองครับ
บ่
เพิ่นอยู่เด้ผมเบิ่งอยู่มื้อนี้ว่า
อืม มันติดเหลืองผมแก้เมื่อคืนนี่จนสี่ทุ่ม พี่แก้อยู่ครับ
ว้าวเพิ่นโพด
บ่แม่นร้องเพลงครับร้องเพลงเสียงดีเกินไป
โอ้
อืม
แต่ยังบ่ได้บ่ได้ร้องอีกแล้วบาด
โอ้ยก็คือเก่าแล้วเอาจักเพลงนู้นสาว
เพลงที่ก่อนต้นฉบับเขายี่บอก
อืม จักครึ่งๆอะนะ
เพิ่นเพิ่นบ่
เออ ไว้ เฮ็ดหยัง
หาลูกข้อ
หาลูกข้อบ่ บ่บ่ให้ผมมันขย้อนหาให้บ่ครับ ฮะ บาทหนึงก็ ตึ้งดอนออกมานี่โอ้ยไหลเป็นไหลเสียงนี่
มันแบบตึ้งเดียว
อ๋อ
น้ำมูกแดงจะบอกบ่
โอ้มัน นี่นะครับเที่ยงธรรมนะครับ มาทำนะครับส่วนทางนอกก็ช่างบ้านใหม่ มุมาแต่เมื่อวานมื้อนี้บ่มาครับ นะ แม่นบ่ช่างกิว โอ้นี่ครับเปลี่ยนหน้าที่แล้วครับจากช่างมาเป็นกรรมกรกรรมกรก็เป็นช่างช่างก็เป็นกรรมกรอยู่นี่แหละครับ
ประมาณนี้
หมุนเวียนกันไป ตามวิถีชีวิตเนาะ
ครับต่อไปปีหน้าที่เข้ามานี่ได้เป็นเสียทีนี้
เบิ่งนะครับ เพิ่นสิให้ผมจ้างมื้อละห้าร้อยไปถ่ายคลิป เพิ่นเว้ามาแล้วครับ อยากกำเริบเสิบซานแล้วซุมื้อนี้ <laughs> ย่านได้จ้างเพิ่นอยู่ครับ อันจักครึ่งจักอันจักร้อยห้าสิบนี่สิคืออยู่ เลี้ยงเต็มที่นายเอ้ย เมียปฏิบัติไปแล้วเนาะ
เกลือจะเต็มเนียงโลดบ่
เกลือโอ้ย
มันโพดบ่
คาเม่นน่ะกันนกอันนั้นนกกระสานะนาย เอาไว้ในอุ้งกันอุ้งข้างนี่จะเอาเนาะอยู่นะ
เงาะแล้วติ
อืม
บ่แม่นลุงเพิ่นสิกินฮอดแล้วบ่
นุ่งไหน
ลุงพูดแล้ว
อืม
ลักลักลี่อยู่
เพิ่น
ปัก
เบิ่ง
เบิ่งเล่าแน่นี่ไหม
อืม
อืม เนาะไปเบิ่งเนาะ ถามได้ดีเนาะเป็นตาย่านหน้าตาเป็นตาย่านนะนะ อืมมาฮอดแล้วนี่ สวัสดีครับ
ครับเลยครับ
อัน เป็นไหนคือมาอยู่ผู้เดียวครับโควิดบ่
โอ้มันมันมันเหลือกระเพงสุดท้าย
อ๋อ
โอ้แถวนี้สร้างให้มาแล้วเสียนะ
อ๋อ ครับ
มันบอดคนอยู่
คนอยู่เนาะ
บอดคนอยู่แถวนี้มันจัง บ่ได้ตึกะหยัง สร้างมาแล้วเสียกระเทิน
อ๋อ ครับครับ มื้อนี้ไปใส่เนาะครับมื้อนี้
โอ้มือนี้ที่ อัน พักผ่อนมือนี่ที่เอาเรือรถบ่ได้อยู่รถสิไปหนองคาย
มื้ออื่นพักผ่อนเนี่ยบ่ บ่บ่ไปใส่อยากไปใส่ก็ไปนะผมลาให้แล้วนะครับ
เออ เออเพราะว่าสิไปหนองคายพาลูกไปสอบ
อืม เออบ่ต้องเว้าบ่ต้องเว้าน้ำลาวเลย
เออ
ผมลาให้แล้ว
เออพาลูกไปสอบ
ครับครับโอ้เนาะ มื้อนี้ได้ยังมากินเที่ยงครับ
โอ้ยได้กระทู
ปลาทู
เออแคลเซียมแคลเซียม
โอ้ย แคลเซียม
ขาดแคลเซียมบ่ได้เลย
บำรุงสมองสมองไปซั่นน่ะเนาะ
เออบำรุงสมองสมองไปนั่นนั่นแหละ
มันอยากสลาดโพดเลยได้อันอยากได้ค่าตมค่าโตแล้วคุมื้อนี้นะ
เออ
อันผู้หนึงฮะ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว จะมาจาติโจยกันใหม่นะครับอ่าตอนนี้อยู่ในช่วงของการขึ้นปูนฉาบนะครับ
กำลังซีเรียส
เพิ่นกำลัง พากัน เร่งงานอย่างเต็มที่เลยเว้าก็จะ อื้อกักอักขนาดครับ แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ